ผู้หญิงทำงานอย่างเราเราทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์ติดต่อกันหลายชั่วโมง แสงไฟจากหลอดนีออน แสงจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ทำให้หน้าหมองคล้ำ แถมยังต้องเจอความเครียดจากงานสารพัด เจอแบบนี้หน้าของ Working Woman ต้องหมองคล้ำ จะหาตัวช่วยยังไงดี ที่ช่วยให้ผู้หญิงได้รับการปกป้อง ถ้ามองหาตัวช่วยที่ช่วยทำให้รู้สึกหน้ากระจ่างใส แนะนำนี่เลย Radish Hya Essence น้ำตบสารสกัดจากหัวไชเท้าออร์แกนิก มีสารสกัดจาก hyaluronic acid ใช้ง่าย แค่หยดลงฝ่ามือ 2-3 หยด ตบให้ทั่วหน้าวันละ 2-3 ครั้ง หลังอาบน้ำเสร็จ ใช้ตบเบาๆ น้ำตบเข้มข้นแต่เนื้อบางเบา ใช้ตบได้ทั้งเช้าเย็น ไม่เหนอะหนะระหว่างวัน ใช้สารสกัด hyaluronic acid จากหัวไชเท้าออร์แกนิก คัดสรรเฉพาะหัวไชเท้าคุณภาพดีเท่านั้น ทำให้รู้สึกถึงผิวที่กระจ่างใสขึ้น ผสมไฮยาลูรอนจากประเทศญี่ปุ่น มีวิตามิน B3 มีวิตามินซีไม่ผ่านความร้อน ยิ่งแช่เย็น ยิ่งช่วยทำให้รู้สึกรูขุมขนกระชับดียิ่งขึ้น ได้รับการคัดเลือกเป็น OTOP Select OTOP 5 ดาว รางวัลชนะเลิศ ประเภทเครื่องสำอาง โครงการประกวดผลิตภัณฑ์ OTOP และเศรษฐกิจฐานรากในจังหวัดภูมิภาคตะวันตก ไทยแลนด์ 4.0
ทำงานเกี่ยวกับบัญชีการเงินค่ะ ดูแลงบประมาณของบริษัท อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ตลอดทั้งวัน จนบางครั้งไม่มีเวลาดูแลตัวเองค่ะ เพราะว่าต้องดูแลครอบครัว พอมาเจอน้ำตบตัวนี้แล้วชอบมากค่ะ แค่ตบลงบนผิวเราเบาๆ ก็จะรู้สึกได้ว่าผิวหน้ากระจ่างใสขึ้น และกระชับรูขุมขนค่ะ ที่สำคัญนะคะ เจ้าของผลิตภัณฑ์เขายังคัดสรรวัตถุดิบที่ดี ใช้หัวไชเท้าออร์แกนิก เราเลยมั่นใจที่จะใช้น้ำตบขวดนี้ค่ะ
และยังมีสินค้าอีกหลายชนิดให้เลือกช็อป Radish Hya Essence น้ำตบสารสกัดจากหัวไชเท้าออร์แกนิก สินค้า OTOP จังหวัดสมุทรสาคร